โอ้ สวยด้วย
จากคลิปที่แล้ว ที่เราได้ขึ้นไปกางเต็นท์ที่บ้านห้วยหมี จังหวัดน่าน และเราก็ได้เดินทางต่อ เพื่อมาพักที่ผาช้างน้อย ภูลังกา จังหวัดพะเยา และนี่คือบรรยากาศตอนเช้าของภูลังกา ผาช้างน้อย จังหวัดพะเยา ตอนที่เรานั่งกินข้าวกันตอนเช้า อยู่ด้านบนเราก็นั่งมองผาช้างน้อย จากวิวที่รีสอร์ทที่เรานอน เราก็มานั่งคิดกันว่าเอ๊ะมันน่าจะมีทางลงไปด้านล่าง ก็เลยถามพี่ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทดูว่ามันมีทางลงไปไหมเขาบอกว่ามี ก็เลยลองลงไปดู แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นทางลูกรังนะแต่ว่าพอไปได้ รถแบบนี้ไปได้ไม่ยากมาก และแน่นอน ว่าเราไม่พลาดที่จะลงไปสำรวจ พื้นที่ตรงนั้นและนี่ก็คือผาช้างน้อยภูลังกา จังหวัดพะเยา พี่ครับ อ่างเก็บน้ำไปทางนี้ได้ใช่ไหมครับ อ่างเก็บน้ำงิมนะครับ ได้ใช่ไหม ขอบคุณครับ และผมก็ได้ข้อมูลจาก Google มาบางส่วน ว่าที่นี่ใกล้ๆกับผาช้างน้อย มีอ่างเก็บน้ำที่มีวิวสวยอยู่อีกที่หนึ่ง
ไอ้ตรงท้ายอ่างเขาไปทางไหนอ่ะ
อ๋อที่เลยมาเนี่ยเหรอ
เลี้ยวซ้ายไปเหรอก่อนข้ามสะพาน
ครับที่ไม่ถึงสะพานตรงนี้ใช่ไหมตรงโค้งต้นหน้าถ้ำหลวงที่ฝั่งขวามือใช่ไหมที่ต้องเลี้ยวซ้ายต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
เลี้ยวขวาตลอดเลย
อ๋อลงไปทางนั้น
ครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วเราก็มาถูกทางจนได้ โดยถามชาวบ้านมาเรื่อยๆ และนี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทางที่จะเข้าไปอ่างเก็บน้ำน้ำงิม ซึ่งอ่างเก็บน้ำน้ำงิมนี้อยู่ในเขตของอำเภอสองแควจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นรอยต่อสองจังหวัดระหว่างจังหวัดน่านและพะเยา และนี่ก็คือ ภาพที่ผมคิดไว้ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือน มิถุนากรกฎาประมาณเนี้ย ถึงจะได้แบบนี้นะ แต่ช่วงที่ผมมามันเป็นช่วงเดือนกันยายน น้ำมันอาจจะเริ่มเยอะแล้ว ก็เลยไม่ได้ภาพวิวเหมือนที่ ในรูปที่คนอื่นเขามาถ่ายกันเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าลองเข้ามาสำรวจดู แต่บริเวณบรรยากาศโดยรอบก็ถือว่าโอเคอยู่ เหมาะแก่การมาปิกนิก มาแคมปิ้งก็พอได้อยู่นะ โอ้ สวยด้วย ขี่เลยไปแล้วด้วยนะ เห็นว่ามี สงสัยมีเฉพาะหน้าฝนเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นหน้าแล้งไม่มี มาจากไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับแต่เมื่อวานนอนที่ภูลังกา เดี๋ยววันนี้ไปป่าเหมี้ยงลำปาง
ไปผม
อ๋อพี่มาจากลำปางเหรอ
ไปทาง
บ้านป่าเหมี้ยง
ซ้อน
กาแจ้ซ้อน นอนโฮมสเตย์ โบกมือให้กล้อง และนี่ก็คือเสน่ห์ของการเดินทางอย่างหนึ่ง นั่นก็คือความสวยงามของระหว่างทาง น้ำตกอะไรก็ไม่รู้อยู่ริมทาง นี่ถนนอยู่นี่เลย เส้นที่จะไปวังเหนือมาจากพะเยา จะเข้าอำเภอวังเหนือจะไปลำปาง คงมีแต่หน้าฝนนะ รอแล้วรอสักแป๊บก็ได้ นี่ไงพี่ วิวดีอยู่นะโอ้ แล้วเราก็มาถึง อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ซึ่งบ้านป่าเหมี้ยงก็ใช้เส้นทางนี้เข้าไปเช่นเดียวกับอุทยานเช่นกัน บ้านป่าเหมี้ยง
ต้นครับ
ต้นครับ
ห้องพักจะอยู่บ้านหลังนี้นะครับ
แล้วผมจอดรถตรงไหนเอาตรงนี้ไหม
ตรงนี้คันได้ไหม
คือหลังนี้เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ล่างนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลืม
ได้ เดี๋ยวห้องไหน ได้ปะ โอเคไหมล่ะ ยังไงก็เห็นอยากนอนแช่น้ำ เนี่ยเปเนี่ย และแน่นอนว่าที่พักของเราในวันนี้เราก็ไม่ได้ทำการจองมาล่วงหน้าแต่อย่างใด ก็เป็นเพียงแค่การหาข้อมูลไว้ล่วงหน้าแล้วก็โทรมาถาม เจ้าของเขาบอกว่าว่างเราก็เลยเข้ามาพักเลย ซึ่งช่วงที่เรามาอาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นเท่าไหร่ นั่นก็คือช่วงเดือนกันยายน คนก็เลยยังไม่เยอะมาก อันนี้เขายังไม่ได้ตัดต้นไม้แน่เลยเลยรก เปรี้ยวๆหวานๆ ยืนเดี๋ยวถ่ายรูปให้
นี่เหรอ อันนี้เหรอ ตัวเดียวกัน นี่
อ๋อจิบก่อนก็ได้ครับ
เอาแล้วกันเจ้าเอาเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผม เบียร์จางเบียร์จาง
จ้างอยู่ลุงเจ้าอ๋อเป็นกระป๋องไป
สองครับ ร้านปิดกี่โมงเนี่ยครับ
ร้านปิด2 ทุ่มครึ่งค่ะ
อ้าวโอเค
พักที่ไหนคะ
คนบนดอยเนี่ย เท่าไหร่
80 บาทจ้ะ เดี๋ยว เย็นเย็นๆจะก็ขยัน
อ๋อดีครับ อ๋อ
อันนี้เย็นเจี๊ยบเลย
เจี๊ยบเลย
เจ้า
เหงือกชาเลย
ตะกี้
เย็นจนเหงือกชา
เจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ ปิด 2 ทุ่มครึ่งเนาะ
เจ้า
โอเคครับ และเมื่อเดินสำรวจชุมชนเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ได้เวลาอาหารเย็นของเรา ซึ่งเมนูมื้อเย็นก็จะเป็นอาหารง่ายๆ อาหารพื้นเมือง อย่างเช่น ผักกับน้ำพริก ผักหมูสับ ใส่หน่อไม้ อะไรประมาณนี้ กินกับข้าวสวย แล้วก็มีผลไม้ให้นิดหน่อย
ไปเลย
ไปตามใจฉัน
CF Moto เนี่ยมันจะมีของมัน น่าจะให้เราไปที่เจ้าเซรี ตรงเป๊ะเลย
และเมื่อได้ซึมซับบรรยากาศช่วงเช้า ก็ได้เวลาที่เราต้องออกเดินทางกันต่อ
เดินทางกันต่อครับผม ฮัลโหล